นาทีสุดท้ายของการพบกันใกล้เข้ามา ไม่ช้าเราคงต้องแยกกันไกล เหลือช่วงดีๆให้ซึมซับอีกไม่เท่าไร ความสุขผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน เพิ่งบอกรักกันวันนั้น จากกันแล้วหรือวันนี้ อยากยืดเวลาออกไปแต่ก็คงไม่มีทาง ก่อนจะไม่ได้พูดแล้วและคำนี้กันอีกครั้ง โบกมือลาแล้วกระซิบ
จะให้พี่พูดว่ายังไงอ่ะ น้องไมค์ คิดถึงนะ ว่างๆก็มาเยี่ยมกันบ้างนะ
อวยพรด้วยดิพี่
ขอให้ไป ได้งานที่ดีๆ ขอให้เจริญในหน้าที่การงาน ตั้งใจทำงาน ขอให้สอบได้ ซี พี เอ เหมือนกันนะ เวลาว่างเยอะนี่ เวลาว่างเยอะนี่ ขยันขยันเข้าไว้นะ เวลาใครแย่ก็เก็บอาการบ้าง
เอ่อขอให้เอ็มเจอคนดีๆนะครับผม ประสบความสำเร็จในการดำรงชีวิต แล้วก็คนควายๆช่างมันเถอะ แค่นี้แหละครับ
เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเรา
โชคดีที่ได้ลาออกจากออฟฟิศเรา <laughs> มันใช่หรือเปล่าวะ <laughs> จริงๆมันก็ไม่ค่อยใช่นะ จริงๆก็ขอให้โชคดีแล้วกัน ถ้าไปแล้วก็อืม จะให้อะไรดีนะ ก็ ขอให้แบบรักษาอยู่อย่างเดียวแล้วกัน ก็ให้รักษาศีลห้าไม่ต้องรักษา เพราะก็คงรักษาไม่ค่อยจะได้ <laughs> ให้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 รักษาตัวเดียวแล้วกันคือรักษาใจ ถ้าเกิดใจของเรามันคิดดีนะ อย่างอื่นมันก็ดีไปหมด คิดดีมันก็ทำดี พูดดีใช่ไหม คือพี่กำลังจะบอกว่า อืม ถ้าเกิดเราคิดดีทำดีนะ อยู่ที่ไหนมันก็ดี ไม่ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าเกิดเราทำดีตอนนี้ คิดดีตอนนี้มันก็ต้องทำดี พอทำดีมันก็พูดดี พอพูดดีตอนนี้ ไม่ต้องไปดูหมอดู เลิกไปดูได้แล้ว เพราะว่าดูไปก็ไม่มีประโยชน์หรอก โดนหมอหลอก จริงๆแล้วถ้าเกิดเราทำดีนะ ตอนปัจจุบัน อนาคตก็ดี อดีตก็ดี ปัจจุบันก็ดี เราก็จะมีความสุขทั้งในโลกนี้และโลกหน้า คราวนี้พี่พยายามจะหาทางลงอยู่ มันยังลงไม่ได้ มันเหมือนจะพูดได้อีกเยอะ ก็ไม่รู้จะอะไรจะ
ในใจฉันและเธอ
ทาหูดีไหมลง
เอ็มครับ ขอให้โชคดีนะครับถ้าไปแล้วก็อย่าลืมพวกพี่ๆนะครับ
ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่ม
เอมมี่พี่
นะ ก็ ถ้างั้นก็ไม่รู้จะพูดอะไรอ่ะก็ขอให้เจอสิ่งที่ดีกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินและความรักนะแล้วยังไงเราก็มาเจอกันได้อยู่บ่อยๆนะคะบ๊ายบายค่ะ
รอยยิ้มฉัน ไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเรา
เออเอ็มครับ ถ้าเอ็มออกไปต่อไปใครจะจีเอลผมล่ะ ยังไงกลับมาจีเอลผมด้วยนะแล้วที่ออกไปเนี่ย เออให้ผมแอปพูฟแล้วหรือยังถ้าผมยังไม่แอปพูฟนี่ห้ามออกนะครับ
พิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำ
โอเคครับ
ให้เอ็มโชคดีละกันก็มีอะไรก็ เนี่ยขอให้ไปที่อื่นก็ไปเจอสิ่งที่ดีๆ สิ่งที่มันไม่ดีก็ทิ้งมันไว้ที่นี่ไม่ต้องไปนึกถึงมัน
มึงพูดโคตรเนอร์ มึงต้อง action action เลยฮะ
มันแค่ท้าทาย
โอ้สามคำที่พี่จะให้กูรักมึงว่ะ
ว่าเรามันคงแค่ไหน
น้องเอ็มโชคดีนะครับ ไปทำงานที่ใหม่ ก็ขอให้เจอแต่คนดีๆนะครับ มีความสุขกับชีวิตนะครับ
ถ้าฉันไม่แพ้ เธอ
ฮัลโหลเออเอ็มโชคดีนะเดี๋ยวเพื่อนจะตามไป
ไม่หวั่น ระยะทาง
พูดเล่นพูดเล่น
ระหว่างเราคงไม่ชืดจางไป
นี่ถ่ายอยู่ปะ
เพิ่งบอกรักกันวันนั้น
เออก็โชคดีแล้วกันไว้เดี๋ยวค่อยคุยกันใหม่
จากกันแล้วหรือวันนี้อยากยืดเวลาออกไป
เอ็ม ไปทำงานที่ไหนวะจะไปด้วยเลย พูดเล่นพูดเล่นก็ ยังไงก็โชคดีแล้วกันนะเพราะว่า ได้คงได้ไปทำงานที่ใหม่แล้วก็ที่ดีกว่าอือฮึ แต่ไม่เป็นไร ยังไงเราก็ยังอยู่ด้วยกันเสมอ อยู่ในนี้กันในนี้สมองและหัวใจ ก็ขอให้โชคดีนะ
ปล่อยให้รัก
ทุกๆเรื่องเลย
เอ็มพี่เพิร์นนะ
ทำงาน ในใจฉันและเธอ
เสียดายเสียใจที่จากไป ขอให้หนูเอ็มเจอแต่สิ่งดีๆเจอกับรักที่
ที่มีเพื่อเริ่ม
แท้จริง
เพื่อรอ
ขอให้พี่เอ็มโชคดีนะคะ
กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่า
แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย
ก็ขอให้พี่เอ็มโชคดีนะครับในการที่ออกไปเจอสิ่งใหม่ๆข้างนอกนะครับ
ขอให้จดจำตลอดไป โอ้ no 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 ฉันจะขอรักเธอแม้นานเท่าไรเพราะว่ารักที่เคยให้ไปหนึ่งคำนี้ฉันมีความหมายจดจำไว้ข้างในใจ ตลอดไป เก็บรอยยิ้มฉัน ไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมา พบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำพอให้จดจำตลอดไป เก็บรอยยิ้มฉันไว้ในใจของเธอโอบกอดทุกนาทีของเราปล่อยให้รักทำงานเบาๆในใจฉันและเธอ ร่ำลาด้วยยิ้มนี้ที่มีเพื่อเริ่มคิดถึงกันเสมอเพื่อรอ กลับมาพบเจอพิสูจน์ว่ารักหนึ่งคำพอให้จดจำตลอดไป